ไปดูข้อมูลที่ระบุรายละเอียดว่าประเทศซาอุดิอาระเบียยกเลิกออกวีซ่าคนไทยทั้งหมดทั้งท่องเที่ยวและไปทำงานค่ะเรื่องนี้ทางกองประมวลและวิเคราะห์ข่าวกรมสารนิเทศกระทรวงการต่างประเทศตรวจสอบข้อมูลและชี้แจงว่าข้อมูลดังกล่าวนี้ไม่เป็นความจริงเนื่องจากขณะนี้ไม่มีการประกาศยกเลิกออกวีซ่าที่กล่าวอ้างและปัจจุบันผู้ถือหนังสือเดินทางไทยยังสามารถขอรับการตรวจลงตราจากซาอุดิอาระเบียได้ตามปกติโดยสามารถขอรับการตรวจลงตราผ่านระบบออนไลน์ได้ที่เว็บไซต์ www.visa.visitsaudi.com ค่ะ
ดังนั้นขอให้ประชาชนอย่าหลงเชื่อข้อมูลนี้นะครับและขอความร่วมมือเช่นเคยไม่ส่งต่อข้อมูลที่ผิดๆผ่านสื่อสังคมออนไลน์นะครับและเพื่อป้องกันผลกระทบที่อาจจะเกิดขึ้นและให้ประชาชนได้รับข้อมูลข่าวสารจากกระทรวงการต่างประเทศก็ติดตามได้ที่เว็บไซต์ครับ www.mfa.go.th หรือโทรที่ 022035000 ครับ